โจทย์ข้อที่สิบสี่ คอห่านของอ่างล้างจานเนี่ยมีเอาไว้ทำอะไร กอไก่ ป้องกันน้ำไหลย้อน ขอไข่ เพิ่มแรงดันให้น้ำไหลแรง คอควาย ป้องกันกลิ่นเหม็นค่ะ แล้วก็ข้ององูเนี่ย คือกรองขยะไม่ให้หลุดลงในท่อระบายน้ำ ค่ะ บางคนเนี่ยอาจจะยังนึกภาพไม่ออกว่าคอห่านของอ่างล้างจานคืออะไร ก็คือ คอห่านเนี่ยจะเป็นลักษณะนี้นะคะ ก็คือจะลงมา ตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นข้อต่อ จะเป็นโค้งๆในลักษณะนี้ ก็คือ แล้วตรงนี้ค่ะ ก็จะยึดเข้ากับผนัง ผนังจะเป็นกระเบื้องหรืออะไรก็แล้วแต่ ตรงนี้จะยึดกับเข้ากับผนังค่ะ แล้วตรงนี้ก็จะต่อขึ้นไปเป็นอ่างค่ะ แต่ว่าอ่างล้างจานหรือว่าอ่างล้างมือบางอย่างเนี่ยค่ะ ก็จะมีการทำเป็นครอบเอาไว้อีกชั้นนะคะ เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นสีเงินๆนะคะ ก็จะไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ ก็คือพอตรงนี้ค่ะ ถ้ามันมี มีเศษอะไรอุดตันอยู่ตรงนี้ เราก็จะสามารถถอดตรงนี้ค่ะ ออกไปเท เททิ้งล้างทิ้งได้ ออกไปล้างได้ค่ะ แล้วก็คือ จะออกไปล้างได้ค่ะ อย่างเงี้ยจะเป็นลักษณะของคอห่านค่ะ แต่ว่านอกจากแบบคอห่านนะคะ ในบางที่ค่ะ ก็จะมีการใช้อีกแบบหนึ่งก็คือ เป็นแบบกระปุกค่ะ แบบกระปุกก็จะคล้ายๆกันค่ะ มีวิธีการทำงานหลักการทำงานคล้ายๆกันเลย แค่รูปร่างไม่เหมือนกันค่ะ ถ้าเป็นแบบกระปุกนะคะ ก็จะลงมาเป็นข้อต่อค่ะ แล้ว ตรงนี้ค่ะ มันจะมีลักษณะเป็นปุ้มๆกระปุกกระปุก ก็เลยเรียกกันว่าแบบกระปุก อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะยึดเข้ากับผนังเหมือนกัน ถ้าดูในรูปอาจจะนึกภาพไม่ออกอะค่ะ เพราะว่าของจริงมันจะเป็นสีเงินทั้งหมดเลย ลองไปสังเกตดูนะคะ ตรงข้างล่างบริเวณ เอ่อ ก๊อกน้ำล้างมือค่ะ ตรงบริเวณล่างอ่างค่ะ ถ้าอ่างล้างมือเนี่ยอาจจะเห็นไม่ชัด เพราะว่าอ่างบางรุ่นเนี่ยก็จะมีการทำเป็นเคาน์เตอร์มาบัง หรือว่าเป็นมีการทำเป็นเซรามิกมาครอบครอบไว้อะค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นในครัวหรือว่าในบริเวณตามโรงอาหารเนี่ยก็จะเห็นได้ชัด จะมีเป็น คอห่านหรือว่าเป็นกระปุกอยู่ค่ะ ก็คือหลักการทำงานก็จะคล้ายกันเลยค่ะ ก็คือมันจะมีการกักเก็บเศษไว้ตรงนี้ สามารถถอดเอาไปทิ้งได้ นานๆมันก็จะตันนะคะ ก็คือพอมันตันเนี่ยแบบเวลาเราล้างมืออย่างเงี้ยน้ำก็อาจจะไม่ค่อยลง เวลาคนอย่างสมมุติว่า เราใช้ ทำงานด้วยดินเหนียวอะไรเงี้ยค่ะ พอเทน้ำลงไปเนี่ยเศษดินเศษอะไรมันก็จะติดอยู่ตรงนี้ค่ะ ถ้ามันเอ่อเอ่อขึ้นมาตันเนี่ยก็อาจจะทำให้ ระบายน้ำได้ไม่ดีค่ะ ก็จะมีการถอดมาเปลี่ยนได้ วัสดุนะคะก็จะมีการทั้งแบบเป็นพลาสติกธรรมดา แล้วก็มีเป็นสแตนเลสค่ะ หรือว่าถ้าแพงหน่อยเนี่ยก็จะเป็นทองเหลืองชุบค่ะ พวก พลาสติกชุบโครเมียมเนี่ยค่ะไม่ไม่เหมาะค่ะ เพราะว่าจะเป็นสนิมเร็วค่ะ ที่ที่ที่ดีที่สุดก็น่าจะเป็นพวกทองเหลืองหรือว่าเป็นสแตนเลสอะค่ะ ค่ะ จากตัวเลือกนะคะ ข้อหาเนี่ยเอาไว้ทำอะไร ก็คือป้องกันน้ำไหลย้อนเนี่ยไม่ใช่แน่ๆ ขอไข่เนี่ยเพิ่มแรงดันให้น้ำไหลแรง เราลองดูจากรูปค่ะ มันไม่เกี่ยวกับการเพิ่มแรงดันน้ำเลยค่ะ ก็คือไม่ใช่ค่ะ ตัวเลือกคอควายนะคะ ป้องกันกลิ่นเหม็น ก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะ เพราะว่ามีการเก็บ แต่เรามาลองดูตัวเลือกข้อต่อไปก่อน ก็คือกรองขยะไม่ให้หลุดลงท่อระบายน้ำ อันนี้การกรองขยะเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ กระป๋องแบบนี้ค่ะ เพราะว่าใช้แค่เป็นตะแกรงหรือว่าเป็นอะไรก็กรองขยะได้แล้ว เพราะฉะนั้นตัวเลือกนี้ไม่ใช่ค่ะ ดังนั้นถ้าถามว่าคอห่านของอ่างล้างจานเนี่ยมีเอาไว้ทำอะไรเนี่ย ก็คือจะมีการใช้ในการป้องกันกลิ่นเหม็นค่ะ โดยมันมีหน้าที่เหมือนกับคอห่านของส้วมนะคะ ซึ่งจะใช้วิธีการพักน้ำเอาไว้ค่ะ พักน้ำเอาไว้ป้องกันไม่ให้มีกลิ่นเหม็นค่ะ ก็จำไว้นะคะว่าคอห่านของอ่างล้างจานเนี่ยมันมีหน้าที่เหมือนกับคอห่านของส้วมเลยค่ะ ก็คือ ใช้ป้องกันกลิ่นเหม็น คอห่านเป็นลักษณะนี้ ลองไปดูที่บ้านนะคะ มีอยู่แล้วทุกบ้านนะคะ ยังไงก็ต้องมีค่ะ ทั้งที่ส้วม แต่ว่าตรงที่ส้วมเนี่ยอาจจะมองไม่ค่อยเห็น ก็ดูที่อ่างล้างจานในครัวเนี่ยน่าจะเห็นได้ชัดค่ะ ก็คือคอห่านเนี่ยแหละ ที่เป็นสีเงินทำจากทำได้จากหลายอย่างเนี่ย จะเอาไว้ใช้ป้องกันกลิ่นเหม็นค่ะ ข้อสิบห้า ระเบียงนอกบ้านใช้อะไรปูดีที่สุด กอไก่ อิฐมอญ ขอไข่ หินกาบ คอควาย หินอ่อน และงองู หินขัดค่ะ ค่ะ ต้องดูจากโจทย์นะคะว่าระเบียงเนี่ยไม่ใช่ระเบียงธรรมดา แต่ว่าเป็นระเบียงนอกบ้านค่ะ เพราะฉะนั้นระเบียงนอกบ้านเนี่ยหมายความว่าอะไรบ้าง หมายความว่า เมื่อมันอยู่นอกบ้านแล้วเนี่ย เมื่อมันอยู่นอกชายคาบ้าน มันก็จะต้องโดนทั้งแดด แสงแดด โดนทั้งฝน เพราะฉะนั้นระเบียงนอกบ้านเนี่ยค่ะ วัสดุที่ใช้ใช้ปูเนี่ยต้องทนได้ทั้งแดดแล้วก็ฝน และที่สำคัญนะคะ ต้องไม่ลื่นเมื่อพื้นเปียกด้วยค่ะ โดยวัสดุเราดูในแต่ละข้อก่อนนะคะ อิฐมอญค่ะ อิฐมอญเนี่ย จะเป็นคล้ายๆอิฐอะค่ะ ก็คือ พื้นมันจะขออภัยค่ะ พื้นผิวมันจะค่อนข้างด้านๆหน่อยค่ะ ก็คือมันจะลักษณะมันก็คือพื้นผิวเนี่ยไม่ไม่ลื่นมาก พื้นผิวมันจะคล้ายๆกับเบื้องผิวด้านอย่างนั้นนะคะ ผิวไม่ลื่นมาก ข้อดีอีกอย่างค่ะ ก็คือมีราคาถูก แล้วก็ทนทานปานกลาง ก็คือสามารถใช้ได้ค่ะ ทนแดดทนฝนใช้ได้ มีราคาถูกแล้วก็ผิวเนี่ยจะไม่ลื่นมากเท่าไหร่เมื่อเปียกเปียกน้ำหรือว่าเปียกฝน ก็คือพอใช้ได้ ค่ะ ก็ ขออภัยค่ะ ก็ถือว่าใช้ได้ค่ะ อิฐมอญ เป็นเป็นวัสดุที่เหมาะสม แต่ว่าเรามาลองดูตัวเลือกในข้ออื่นก่อนค่ะ <coughs> สำหรับหินกาบนะคะ หินกาบเนี่ย ราคาถูกเลยค่ะ แต่ว่าข้อเสียนะคะก็คือเมื่อเปียกน้ำแล้วจะลื่น อิฐมอญนะคะ มันจะมีลักษณะเป็นอิฐเป็นก้อนๆนะคะ แต่ว่าหินกาบเนี่ยมันจะเป็นเป็นหินค่ะ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยรูปร่างมันจะไม่เหมือนกันแต่ละก้อนค่ะ เราจะเห็นว่าแบบจะมีหลายที่ที่เอามาปูแบบ มีช่องว่างระหว่างก้อนค่ะ แต่ว่าก็สวยดี ถือเป็นวัสดุที่สวยใช้ได้อย่างหนึ่งเลยค่ะ ใช้ปูในสนามก็ได้อะค่ะ จะเป็นหินกาบ แต่ว่าถ้าใช้ปูเอ่อบริเวณระเบียงเนี่ยก็จะปูให้ชิดค่ะ ไม่มีการเว้นร่อง ก็คือแปลว่าไม่เหมาะสมนะคะ เพราะว่าพอมันเปียกแล้วมันจะลื่น ตัวเลือกคอควายค่ะ หินอ่อนเนี่ยทำความสะอาดง่าย แต่ว่าไม่ทนค่ะ เพราะมันต้องตากแดดตากฝนนะคะ หินอ่อนเนี่ยมันจะอาจจะเปลี่ยนสีได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าโดนแดดโดนฝนมากๆเข้าเนี่ย หรือว่าเวลาผ่านไปเนี่ย จากสีขาวๆ หรือว่าจะมีริ้วสีชมพูอะไรเงี้ยค่ะ อาจจะเปลี่ยนเป็นสีออกเหลืองได้ ก็จะทำให้ไม่ค่อยสวย และนอกจากนี้นะคะ ปัจจุบันเนี่ยยังมีภาวะฝนกรดอะค่ะ ทำให้หินอ่อนเนี่ยมันจะโดนกัดกร่อนไปได้ ก็คือมันจะไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ และนอกจากนี้นะคะ มันยังลื่นด้วยค่ะ พอเปียก เพราะว่าพอปูหินอ่อนแล้วเนี่ยก็จะต้องมีการเคลือบใช่ไหมคะ พอเราทำเคลือบน้ำยาอะไรเสร็จแล้วเนี่ยมันจะลื่นค่ะ ฉะนั้นหินอ่อนก็จะไม่ค่อยเหมาะ ตัวเลือกงองูค่ะ หินขัด หินขัดเนี่ยจะ อ๋อ เพิ่มเติมนะคะ อีกอย่างหนึ่งของหินอ่อนค่ะ ก็คือจะแพงค่ะ มีราคาแพง หินขัดเนี่ย จะแพงกว่าหินหินกาบค่ะ แต่ว่าก็ยังถูกกว่าหินอ่อนนะคะ แพงกว่าหินกาบแต่ถูกกว่าหินอ่อนนะคะ หินขัด แล้วก็ทำความสะอาดง่ายมาก ทำความสะอาดง่ายค่ะ แล้วก็ทนด้วยค่ะ แต่ว่ามันก็ยังมีข้อเสียค่ะ ก็คือมันลื่นค่ะ พอเปียก ดังนั้นเนี่ย ถ้าจะเอามาทำระเบียงด้านนอกบ้านเนี่ย ยังไงก็ต้องบอกว่าไม่เหมาะสมอะค่ะ เพราะฉะนั้นระเบียงนอกบ้านที่ดีที่สุดเนี่ย ถ้าไม่เป็นพื้นปูนนะคะ ก็อิฐมอญเนี่ยก็เป็นตัวเลือกที่ดีเลยค่ะ อิฐมอญสามารถใช้ทำระเบียงนอกบ้านได้ค่ะ ปูปูทำเป็นระเบียง เพราะว่าทนแดดทนฝนแล้วก็ไม่ลื่นค่ะ สำหรับโจทย์ข้อสิบห้าเนี่ยนะคะ จะเป็นข้อสุดท้ายในเรื่องของความรู้เบื้องต้นทางสถาปัตยกรรมแล้วค่ะ ค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะขึ้นเรื่องต่อไปแล้ว อันนี้จะเป็นข้อสุดท้ายในเรื่องความรู้เบื้องต้นทางสถาปัตยกรรมค่ะ